สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ เราก็เริ่มรู้สึกว่าอยากหาอะไรร้อนๆช่วงเวลากลางคืน ตอนนี้ที่ขับออกมาเนี่ยก็ประมาณสี่ทุ่ม สามสี่ทุ่มได้แล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นซอยเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นซอยที่แบบมีหมู่บ้านค่อนข้างเยอะ เป็น เป็นหมู่บ้านพระปิ่นสาม มันจะอยู่ด้านหลัง เอ่อ หมู่บ้านพระปิ่นสามอะค่ะ ถ้าเกิดถนนเส้นเนี้ยวิ่งออกไป ก็จะสามารถวิ่งไปถึงวัดพระนอนก็ได้นะคะ อืม เนี่ยค่ะ เราก็กำลังขับรถไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ก็ดึกขนาดนี้ก็ยังจะมีรถสวนทางกับเราอยู่นะคะ ก็ไม่ ไม่ได้เปลี่ยวอะไรมากมาย แต่ที่เด็ดสุดก็คือว่าร้านที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยอยู่ตรงเซเว่น แล้วก็ นี่เราก็กำลังเดินเข้ามาที่ร้านเห็นไหมคะ จะอยู่ตรงหน้าเซเว่น เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะ
จับแล้ว
ถ้าหนูสัมภาษณ์พี่ได้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
ค่ะ ก็เวลามีคนถามอะค่ะว่า เออ ขายก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้าง อะไรประมาณอย่างนี้ เขาก็จะถามหนูว่า เออ รถมอตู้ โอ้ นี่เขียนไว้หมดเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
มีก๋วยเตี๋ยวธรรมดาพิเศษ
นี่เลยราคาตามนี้เลยค่ะ
โอ้โห ร้านนี้มีใช้ ฟู้ดแพนด้า ด้วยนะเนี่ย โอเคเลยอะ
ฟู้ดโรบินฮูด
ค่ะ
ไลแมน
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เห็นเขียนหมู่บ้านพฤกษาสามเจ็ด
มันเป็นเซเว่นพฤกษาสามเจ็ดถ้าเข้าไปก็จะเป็นพฤกษาสามเจ็ด
อ๋อ ซอยข้างๆนี่ใช่ไหมคะ
ตรงเข้าไปเลยค่ะ
ตรงไปเลย
มันจะเป็นหมู่บ้านพฤกษาสามเจ็ด
อ
มันืเป็นสาขาหมู่บ้านสามเจ็ดแต่ว่ามันไม่ได้
ม
อ่า
อยู่ในหมู่บ้านสามเจ็ด
มันเป็นเขาเรียกข้างนี้ก็เป็นซอยลุงพร้อม
อืม
คือมันจะปักหมุดได้สองอย่างอ่ะ
อ
อืมื
ม ก็คือว่า
ก๋วยเตี๋ยวเนี้ยจะปักหมุดตรงที่แบบซอยลุงพร้อม แต่มันไม่แต่ส่วนมากเขาจะเข้าไง แต่เราต้องรู้ว่าสังเกตว่าเซเว่นข้างซอยลุงพร้อม
อืม อืม อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
<laughs> สี่โมงเย็นค่ะ ถึง
อืม
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง อ๋อ เราก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะ
ใช
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนแบบเขาอยากซื้อลูกชิ้นไปรับประทานเองที่บ้านอ่ะ
่
ก็คือเหมือนกับว่าซื้อเป็นถุงใหญ่ๆอย่างของเราอย่างนี้เลยนะ อันเนี้ยที่นี่ขายได้ไหมอะคะ
ต้องสั่งค่ะ
ต้องสั่งเนาะ
ต้องสั่งล่วงหน้า
โอเค ราคาก็มาคุยกันเอง พี่ไม่ต้องบอกราคาหนูนะ <laughs> โอเ
ต้องสั่งล่วงหน้า
เพราะว่าไม่ได้เอา
ค
เซลล์จะมาจันทร์พุธศุกร์
มา
อื
เขาก็ไม่ได้เอามาเก็บไงพี่
ม อ๋อเพราะอันนี้เราจะแบบสดสัปดาห์ต่อสัปดาห์อยู่แล้วเนาะ
ใช่
โอ้แสดงว่าร้านนี้ขายดีมาก
วันเว้นวันเขาจะมาของเขาอยู่แล้ววันเว้นวันนะคะเซลล์
ใช่เพราะโรงงานจริงๆก็หยุดวันพระอะค่ะ
ถ้า อ่าต้องต้องสั่งอ่ะ
อืม อืม ได้ได้มีอยากจะบอกอะไรไหมคะ
ซื้อมาขายไป
อยากจะบอกว่า
อร่อยมาก
ช่วยมาซื้อ <laughs> ช่วยมาซื้อมาทานกันเยอะๆค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วถ้าเกิดจะเข้าไป search หาใน Food Panda หรือว่าเข้าไปใน Grab ใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นมี Grab ด้วยให้ชื่อร้านว่าอะไรอะคะที่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ เจ็ดอะเซเว่นอะเจ็ดอีอีเลอีเลเว่น
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์เจ็ด เซเว่น อ๋อ
หลังก็เป็นสาม
หลังพระปิ่นสาม
อืมเพราะว่าแชมป์มันเยอะใช่ไหมก็ใส่เลขเจ็ด
อ๋อ โอเค อืม
มันก็จะขึ้นมาก็จะเป็นหลังว่าเป็นสาม
โอเค
อืม
ได้เลยเพราะเมื่อกี้นี้ลองรับประทานดูแล้วใช้ได้เลยพริกเผ็ดเวอร์หนูชอบเวลาไปกินร้านไหนแล้วแบบดูพริกเขาก่อนเลยอะ เดี๋ยวให้ดูเลย
หาพริกก่อนเลยใช่ไหม
ใช่คือถ้าพริกแบบโอเคอะเนี่ยเป็นพริกเป็นน้ำมันอะเนาะ
พริกเผา
พริกเผาใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็สำหรับใครที่ชอบสายน้ำมัน นี่อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งอยากจะบอกว่าชุดเครื่องปรุงเขาสะอาดมากเลยอะนี่
น้ำตก
เช็ด ขวดน้ำปลาตามสูตรเด๊ะเลยอื้อหือ โอเค ได้ค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะพี่
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ